มากิน หาเลาะครับ หาเลาะ <laughs> นี่พี่ๆน้องๆครับมา เป็นสวนทุเรียนนะครับ สวนผสม การแรกผมต้องเข้าครัวก่อนนะครับ อันนี้ย่างไก่บ้านครับ ไก่บ้าน ไม่ใช่ไก่ป่านะครับผม นี่จรุกครับ หรือหมูครับผม ตัวนี้ย่างหมูครับผม หมูย่าง ย่างหมูนั่นเองนะครับ นี่ ไม่มีเฉพาะแก่งกระเบานะครับ อยู่ที่นี่ ผู้ย่างนะครับ นี่คือผู้ย่างช่ำชองมาแล้ว ขาไก่บ้านย่าง วันนี้จะกินแบบหนังจีนให้ดูครับผม เนี่ย อื้อหือ ออกเดินทางครับวันนี้ หาเลาะครับ หาเลาะหากินครับ หาเลาะหาเล็ม นี่ครับพี่ๆน้องๆครับผม นี่ก็มีฮาร์เลย์ BM นะครับ ไทรอัมพ์ ฮอนด้านะครับ แอฟริกาทวินนะครับผม วันนี้ก็ไม่ไกล ไปไม่ไกลครับ ไปใกล้นะครับผม สมาชิกนะครับผม นี่ก็ BM นะครับ ก็นัดกัน 11 โมงครับ อีกสักครู่ก็จะออกแล้ว โอเค เจอกันไปเรื่อยๆนะครับ
ไปให้ได้นะ เพราะว่าไม่มีเวลามาพะวงกับโทรศัพท์นะ จะไปพะวงโทรศัพท์รถล้มอีก
เข้าไหม
มีใครแวะปั๊มบ่
เข้าแล้วไม่ใช่หรอ อ๋อ โอเค เข้าแล้ว
ยากนำแว่น
ฮะ
เวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยยากนำแว่นตาผม
ไม่ใส่ก็ไม่ได้
ไม่ใส่ก็ไม่ได้
ปวด พร้อม ว่า ตอนนี้เรามาถึงเป้าหมายแล้วครับผม เป็นสวนทุเรียนครับ เป็นสวนทุเรียนของคนที่รู้จักกันเลยแหละครับผม เนี่ยเรามาเที่ยวนะครับ มากิน หาเลาะครับ หาเลาะ <laughs> นี่พี่ๆน้องๆครับมา เป็นสวนทุเรียนนะครับ สวนผสมผสานเนาะ นี่ น่าจะได้ผลหลายปีแล้วครับ ดูต้นใหญ่เลยครับ ปีหนึ่งๆก็โอ้โห เงินล้านครับ เงินล้านเข้าสู่กระเป๋าเลยเนาะ เดี๋ยวของครูใหญ่ยาวกำลังเจริญเติบโตครับผม นี่ อันนี้ กินที่บ้านสวนครับ บ้านสวน แยกย้ายกันจอดครับ ไม่รู้ว่าพื้นที่กี่ไร่นะครับผม เต็มไปหมดเลย นี่ ตอนนี้กำลังนั่งเสวนากัน การแรกผมต้องเข้าครัวก่อนนะครับ อันนี้ย่างไก่บ้านครับ ไก่บ้าน ไม่ใช่ไก่ป่านะครับผม นี่ อาหาร อันนี้อาหารป่านะครับ เพราะอยู่บ้านสวนมีกระรอกมีอะไรนะครับผม น่าจะอ่อมกระรอกเนาะ หรือผัดเผ็ดนะครับผม กระจงบ่
กระจง
โอ้ กระจงไม่ได้ครับ เป็นกระรอกครับ กระรอก
อ๋อ กระรอก
กระรอก กระรอกป่าครับผม นี่ กระจงกินไม่ได้ครับ เป็นสัตว์คุ้มครองเนาะ
กระเจียวมี กระเจียวกินได้
กระเจียวกินได้ครับ กระเจียวกินได้ครับผม
กระดอดิ
ตอนนี้นะครับ กลุ่มความดันเบาหวานกำลังนะครับ เอาก่อนครับ เอารองท้องไปก่อนเนาะ นี่นะครับ บริเวณบ้านครับ จรุกครับ หรือหมูครับผม ตัวนี้ย่างหมูครับผม หมูย่าง ย่างหมูนั่นเองนะครับ นี่ ไม่มีเฉพาะแก่งกระเบานะครับ อยู่ที่นี่ ผู้ย่างนะครับ นี่คือผู้ย่างช่ำชองมาแล้วนะครับ ประมาณ 3,000 กว่าตัวเลยนะครับผม นี่ฝีมือนะครับ ฝีมือ จะอร่อยไม่อร่อย คอยดูนะครับ ตัวนี้กำลัง สีสันกำลังสวยงามครับ ผัดเผ็ดกระไนนะครับผม กระไน หนูนะครับ หนู คำว่ากระไนนี่หนูครับผม นี่หนู หนู กระไน กระไนหน้า <laughs> นี่กำลังกินกันครับ นี่ต้มปลา
ซื้อมอไซค์มาขี่ด้วยกัน
ครับผม โอ้โห น่าอร่อยครับ เอาเลย จัดเลยครับ นี่
เอาใส่ด้วยกัน
ข้าวเที่ยงพอดีครับผม
วันนี้เดี๋ยวเลยขี่เมือเลยเดี๋ยววันนี้
ครับ ก็ถึงเวลากินแล้วครับตอนนี้ครับผม เพราะว่าอาหารพร้อมเนาะ นี่เนี่ยได้ของโปรดเลยครับ ขาไก่บ้านย่าง วันนี้จะกินแบบหนังจีนให้ดูครับผม เนี่ย อื้อหือ กรอบเลยครับ กรอบ มีข้าวเหนียวด้วยครับ ข้าวเหนียว ขึ้นมาก็จะมีหมูนะครับ หมูย่าง วันนี้เอาไก่ย่างก่อน มันจะ
บรรยากาศดีครับ
ผัดเผ็ดหนูนะครับผม
ตั๊กแตนแห้ง ตั๊กแตนเป็นหน่อย
เดี๋ยวลองชิมต้มปลาครับ
ไปต้มก็ไป
ต้มปลาครับ ต้มปลา ปลานิลครับ
นี่มันเอาเยอะแยะเลยครับ สวนเด้อ ไปเอาเลยครับ นี่
รสชาติสุดยอดเลยครับผม หลวงพ่อกินแล้วบ่ กินได้ ตรงนี้ดีหมดเลย ผัดเผ็ดหนูครับ นี่ผัดเผ็ด
นี่ครับ สายไฟ
เหนียวบ่ เหนียวบ่
เหนียวครับ
เหนียว ปากก็
วันหยุดนะครับ วันนี้เป็นวันหยุด แล้วก็เป็นวันสำคัญของชนเผ่าเขมรครับผม วันดนตาเนาะ วันดนตา ดนตาโดนอาว วันดนตาครับ ก็พี่ๆน้องๆครับ ออกมาเที่ยวกัน เขตนี้เขตเขมรไหม เขตเขมรนะครับ สวย สวยเนาะ สวย ว่าศรีสะเกษของเรานะครับ มีหลายชนเผ่าครับผม ส่วย ลาว เขมร เยอนะครับ สี่เผ่าเนาะ บ้านเราส่วยเนาะ เขมรใช่ไหม โอ้ เขมรนะฮะ
น้ำเหรอคะ
ระหว่างกินข้าวนะครับ เราก็มีน้ำผลไม้นะครับผม น้ำองุ่นครับ น้ำองุ่น เนี่ย น้ำองุ่นครับ เป็นน้ำองุ่นครับ น้ำองุ่น ไปหน่อย
ดีเลยครับ
ย่างมาแล้วครับ หรือจะรุกนะครับ จะรุกย่าง น้ำจิ้มครับ หอมครับ หอม แสดงว่าเครื่องปรุงที่ไปย่างได้สูตรเลยครับ หอมกรอบ ครับ งานเลี้ยงก็มีวันเลิกลาครับ ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ พวกเราก็อิ่มหนำสำราญแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางสำหรับเจ้าภาพนะครับผม นี่ก็คือกลุ่มแม่บ้านเนาะ แล้วก็ทั้งผู้ให้ไวน์บักเม่ามากินนะครับผม <laughs> นี่ทางเจ้าภาพนะครับ มาจากเยอรมันเลยนะครับผม นี่คุณนายนะครับ มาดามนะครับผม นี่ก็น้ำใจให้เพื่อจะมีศักดิ์ศรี มีเพื่อนใหม่ให้ ไม่ให้นะครับผม นี่เป็นบ้านนายกของอบต. นะครับผม นี่ก็ขอบคุณมากๆเลย เราก็ต้องล่ำลากันแล้วครับผม นะ นี่ ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่ดูแลเป็นอย่างดีเลย เนาะ ฝากดูแลช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวด้วยนะครับ นี่เจ้าภาพครับ คุณนายครับผมเนี่ย ลูกกระบอเต้าสวนทุเรียนมีตั้ง100 กว่าไร่ครับผม จักสิเอาไปจังไดกระดอกกระเดียได้เนาะ นะขอลาละครับ ครับผมครับ ทุกคนครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อ หลังจากกินข้าวมาแล้วนะครับ เราก็มากินกาแฟต่อครับผม <laughs> เนี่ย มาถึงแล้ว กาแฟครับกินกาแฟ Coffee Coffee หลังจากที่เราไปกินข้าวมาไปเที่ยวมาแล้วนะครับ เราก็ กาแฟกัน ที่ร้านกาแฟ อำเภอกันทรลักษ์นี่เองนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผม ไปกินไปเที่ยวตามชีวิตหลังเกษียณของครูใหญ่ยาวครับ เอาไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย